เอาเลือดกษัตริย์เขมรมาล้างพระบาท เมื่อ สี่ร้อยสามสิบสอง ปีก่อน พระนเรศวรสุดทน ตัดสินใจกรีธาทัพหลวง เพื่อบุกขยี้เขมร หมายชำระแค้นกับเผ่าพันธุ์ลิ้นสองแฉก หอกข้างแคร่ เพราะเมื่อใดที่กรุงศรีอยุธยาอ่อนแอ หรือติดศึกกับพม่า มันมักจะมาฉวยโอกาสโจมตีอยุธยาอยู่เสมอ ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก การอวสานของเขมรก็มาถึง ดังพระดำริที่กล่าวต่อแม่ทัพนายกองก่อนจะเหยียบแผ่นดินเขมรว่า อันความแค้นของเรา ดังว่าเสี้ยนยอกอยู่ในพระอุระมิหายเลย และครั้งนี้แผ่นดินเป็นของเราแล้ว เราจะยกไปแก้แค้น เอาโลหิตพระยาระแวก มาล้างพระบาทเสียให้จงได้ สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสตีเมืองระแวกถึงสองครั้ง ในที่สุดก็สามารถยึดเมืองระแวกได้ และได้จับกษัตริย์เขมรมาประหารชีวิต ด้วยการประกอบพระราชพิธีปฐมกรรม เอาโลหิตของนักพระสัตถามาล้างพระบาทองค์พระนเรศวร กรุงศรีอยุธยามาบทขยี้เขมรครั้งนี้ ส่งผลให้เมืองระแวกมิอาจฟื้นฟูบ้านเมืองได้อีกเลย ด้วยพระองค์ทรงถอนรากถอนโคน ทั้งเทวดาอารักษ์ประจำเมืองก็ถูกถอนทำลายจนสิ้น